ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะคะ หลังจากที่เราอ่านเนื้อเรื่องใจหายไปแล้ว คุณครูก็จะมีเนื้อหาหลักภาษานะคะ เข้ามาอธิบายให้ลูกได้รับทราบเพิ่มเติมนะคะ อยู่ในช่วงอธิบายเพิ่มเติมความรู้ค่ะ ก่อนอื่น สระที่เราพบเจอในบทนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันสองสระคือสระเอีย เอีย อ่านว่าเอีย เอีย อ่านว่าเอีย จะสังเกตได้ว่าสองสระนี้เป็นสระประสมนะคะ สระเอียเกิดจากเสียงอิบวกเสียงอะ เมื่อเราออกเสียงซ้ำๆกันหลายๆรอบ อิอะ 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 ก็จะกลายเป็นเสียงเอียนะคะ ต่อมาสระเอียเกิดจากเสียงอีบวกเสียงอาเป็นสระเสียงยาวนะคะ เมื่อออกเสียงซ้ำกันหลายๆรอบก็จะออกเป็นเอียได้ er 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 นะคะ คราวนี้มาดูคำที่เราใช้กันนะคะ มาลองอ่านสะกดคำกันค่ะ เกี๊ยะ สะกดได้ว่า กอ เอีย เกีย ไม้ตรีเกี๊ยะ เพีย ผอเอีย เพีย เปรี้ย ปอรอเอีย เปรีย ไม้ตรีเปรี้ย เตียง ตอเอียงอเตียง เสียม สอเอียมอเสียม เลี้ยง ลอเอียงอเลียงไม้โทเลี้ยง การ กออารอการ ที่แปลกไปก็คือตรงรอเรือนะคะ เราจะออกเสียงเป็นนอหนูสะกดนะคะ ควาน คอวออายอควาน ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนักเรียน ยอผู้หญิงจะออกเสียงเป็นนอหนูสะกดค่ะ วาน วออาลอวาน ส่วนตัวนี้รอจุฬาก็จะออกเสียงเป็นนอหนูสะกดนะคะ อ่านแจกลูกค่ะ มาลองฝึกกันนะคะ ใครที่คล่องแล้วก็ฝึกตามไปพร้อมๆกับคุณครูเลย ส่วนใครที่ยังไม่คล่องก็ฟังก่อนแล้วค่อยลองฝึกนะคะ เป็นตัวพยัญชนะผสมกับสระเอียนะคะ กอเอียเกีย ผอเอียเพีย พอเอียเพีย ต่อไปเป็นพยัญชนะประสมกับสระเอียนะคะ กอเอียเกีย ปอเอียเปีย ขอเอียเขีย ถอเอียเถีย สอเอียเสีย มอเอียเมีย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ